มือปืนพระกาฬรัวกระหน่ำนักธุรกิจใหญ่สอบต.คนดังแห่งเมืองแม่สายขณะกำลังนอนอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในร้านขายแก๊สของตนเอง มือปืนเดินเข้าทางข้างประตูพอได้ระยะชักปืนกระหน่ำยิงไม่ยั้งก่อนจะวิ่งไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อนร่วมแก๊งที่ติดเครื่องรออยู่เพ่นหนีไปอย่างลอยนวล คาดปมมรณะมาจากการขัดผลประโยชน์ในการร่วมขบวนการลักลอบนำรถหนีไฟแนนซ์ส่งขายพม่าหรือจะเป็นเรื่องหนี้สินเรื่องชู้สาวหรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เปิดเผยไม่ได้เผยเสี่ยใหญ่จอมเจ้าชู้เคยเป็นชนวนเหตุทำให้ดาราสาวหน้าหวานต้องเปิดศึกฟ้อนเล็บกับเมียเก่าเพราะความหึงหวงจนเป็นข่าวอื้อฉาวขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้ว เรื่องราวตำนานคดีดัง ดับเสี่ยปุ่นคนดังเมืองแม่สายจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา 13:05 น.วันที่ 26 พฤษภาคม 2545 ร้อยตำรวจเอกชัยณรงค์รัชตาประธานร้อยเวรสภ.แม่สายจังหวัดเชียงรายรับแจ้งเหตุยิงกันที่บ้านเลขที่ 119/1-3 หมู่ 7 ถนนเกาะหมายตำบลแม่สายจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกวิชัยรูปเล็กผู้กำกับการสภ.แม่สายพันตำรวจโทชินวิทย์วิชัยธนพัฒนะรองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามพันตำรวจโทนพดลกลึงไกลสารวัตรปราบปรามนำกำลังรุดไปสอบสวนยังที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุเป็นตึกแถว3ชั้น3คูหาเปิดเป็นร้านขายแก๊สชื่อเกาะทรายแก๊ส2ห้องและอีกห้องเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเจ้าหน้าที่พบกองเลือดนองพื้นข้างกองถังแก๊สซึ่งตั้งอยู่กลางร้านด้านบนถังแก๊สมีไม้อัดแผ่นวางไว้เป็นที่นอนเล่นชั่วคราวข้างกองเลือดมีหนังสือพิมพ์ตกอยู่1ฉบับเก็บหัวกระสุนปืนขนาด.38ได้4หัวส่วนเหยื่อกระสุนทราบชื่อคือนายธวัชชัยชัยวงศ์หรือเสี่ยปุ่นอายุ35ปีเจ้าของร้านนักธุรกิจใหญ่แห่งเมืองแม่สายและยังเป็นสมาชิกอบต.บ้านได้ถูกยิงด้วยปืนขนาด.38เข้าราวนมซ้าย2นัดที่ศีรษะ2นัดขมับซ้าย1นัดเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลแม่สาย สอบสวนได้ความว่าก่อนเกิดเหตุนายธวัชชัยหรือเสี่ยปุ่นนอนเล่นอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนไม้อัดที่ปูบนถังแก๊สกลางบ้านโดยมีคนงาน2คนนั่งคุยกันอยู่ไกลๆระหว่างนั้นมีคนส่งหนังสือพิมพ์มาส่งที่ร้านคนงานทั้งคู่จึงไปรับหนังสือพิมพ์แล้วยืนอ่านที่หน้าร้านจากนั้นครู่เดียวปรากฏว่ามีมือปืนเป็นชายอายุราวๆ 30-35 ปีไว้หนวดเคราลุงลังสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงขาสั้นสีดำสวมหมวกแก๊ปเดินออกมาจากซอยข้างร้านเข้ามาทางประตูด้านข้างแล้วตรงรี่เข้าไปหานายธวัชชัยซึ่งยังไม่รู้ว่ายมทูตกำลังถามหาและโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงคนร้ายหนวดเคราเฟิมชักปืนกระหน่ำยิงนายธวัชชัยจนกลิ้งตกไปกองกับพื้นเลือดทะลักท่วมร่างก่อนที่คนร้ายจะวิ่งหนีไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีฟ้าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่มีเพื่อนร่วมแก๊งเป็นชายรูปร่างท้วมอายุราวๆ 35-40 ปี สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีน้ำเงินติดเครื่องรออยู่ในซอยขับหลบหนีมุ่งหน้าไปทางตลาดพลอยและหลังจากหายตกตะลึงคนงานทั้งคู่จึงตะโกนเรียกนางประภาพรสายเสียงภรรยาของเสี่ยปุ่นเพื่อนำตัวเสี่ยปุ่นหรือนายธวัชชัยส่งโรงพยาบาลแม่สาย ส่วนปมบุกเด็ดหัวเสี่ยคนดังแห่งเมืองแม่สายในครั้งนี้นั้นเจ้าหน้าที่พบว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนนายธวัชชัยเคยถูกตำรวจจับกุมขณะนำลูกน้องขับรถยนต์หนีไฟแนนซ์3คันข้ามไปฝั่งพม่าทั้งดอยผาฮีแต่คดีได้เสร็จสิ้นลงแล้วและหลังจากนั้นนายธวัชชัยได้ถูกจับกุมในระหว่างจะนำรถยนต์4คันข้ามไปทางฝั่งพม่าทางตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายซึ่งรถ2คันเป็นรถหนีไฟแนนซ์และอีก2คันไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับตัวรถและคดีนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนอกจากนี้ยังพบว่านายธวัชชัยนั้นมีหนี้สินเป็นจำนวนมากสืบเนื่องจากกิจการที่เคยทำอยู่ประสบปัญหาขาดทุนในช่วงหลังเป็นไปได้ว่านายธวัชชัยอาจมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ในขบวนการลักลอบนำรถไปขายนอกประเทศหรือจะเป็นเรื่องหนี้สินและเรื่องชู้สาวเนื่องจากนายธวัชชัยนั้นจัดเป็นคนเจ้าชู้มีภรรยามาแล้วหลายคนซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบต่อไปว่านอกจากนี้นายธวัชชัยจะมีส่วนพัวพันกับธุรกิจนอกกฎหมายอื่นด้วยหรือไม่และจะได้สืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปสำหรับนายธวัชชัยหรือเสี่ยปุ่นเหยื่อกระสุนเป็นเสี่ยคนดังของอำเภอแม่สายผู้ประกอบกิจการมาแล้วหลายอย่างทั้งรีเทิร์นผับซึ่งเป็นสถานบันเทิงชื่อดังของอำเภอแม่สายนอกจากนั้นครั้งหนึ่งนายธวัชชัยยังเคยเป็นชนวนขัดแย้งทำให้นางเอกสาวหน้าหวานเจ้าของฉายาจินตลาสองต้องเปิดศึกฟ้อนเล็บกับนางอัคราเรืองรัตน์ภรรยาเก่าของนายธวัชชัยเมื่อค่ำคืนวันที่ 31 มกราคม 2542 โดยนางอัคราภรรยาเก่าของเสี่ยปุ่นอ้างว่านางเอกสาวหน้าหวานใช้น้ำชาร้อนสาดหน้าเพราะหึงหวงเนื่องจากเคยคบหากับนายธวัชชัยมาก่อนแต่ดาราสาวอ้างเป็นอุบัติเหตุเนื่องจากน้ำชาหลุดมือราดถูกคู่กรณีโดยไม่ตั้งใจจนเป็นเรื่องเป็นราวต้องขึ้นสู่ศาลและศาลได้มีคำพิพากษาปรับคู่กรณีทั้งคู่ในข้อหาทำร้ายร่างกาย เวลาต่อมาพลตำรวจตรีวุฒิวิทิตานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายได้เผยถึงคดีสังหารเสี่ยคนดังแห่งอำเภอแม่สายว่าขณะนี้ได้สั่งการให้พันตำรวจเอกวิชัยรูปเล็กผู้กำกับการสภ.แม่สายสืบหาข้อมูลในทางลึกว่าคดีดังกล่าวจะมีส่วนเชื่อมโยงกับคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับทหารกองกำลังผาเมืองจับกลุ่มนายจายคำวังอายุ 35 ปีชาวไทยลือพร้อมถังแก๊สขนาด 15 กิโลกรัมจำนวน 8 ถังซึ่งภายในบรรจุน้ำยาคลอโรฟอร์มซึ่งเป็นสารตั้งต้นผลิตยาบ้าขณะลำเลียงข้ามแม่น้ำสายเพื่อไปส่งให้ว้าแดงที่จังหวัดท่าขี้เหล็กเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2545 ที่ผ่านมานี้หรือไม่ซึ่งนายจายนั้นให้การรับสารภาพว่ารับว่าจ้างมาจากนายแสงผู้เป็นนายทุนจากฝั่งพม่าแต่ตามแนวทางการสืบสวนพบว่าเรื่องนี้มีขบวนการทั้งคนไทยและนายทุนฝั่งพม่าเจ้าหน้าที่กำลังจะขยายผลจับกลุ่มก็มาเกิดเหตุคนร้ายบุกยิงนายธวัชชัยเสียก่อน หลังข่าวเลือดและควันปืนที่แม่สายจางลงไปได้ไม่กี่ชั่วโมง เวลา 17 นาฬิกาวันที่ 29 พฤษภาคม 2545 พันตำรวจโทสำเภาสุทธพันธ์สารวัตรสืบสวนสภ.แม่สายจังหวัดเชียงรายรับแจ้งเหตุจากพันตำรวจโทบรรจบอยู่ยืนยงสารวัตรงาน 2 กองกำกับการ 4 กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด 1 ว่าได้ล้อมจับคนร้ายค้ายาเสพติดและเกิดการยิงต่อสู้กันจนคนร้ายถูกยิงตายเหตุเกิดที่บ้านเลขที่ 87 หมู่ 19 บ้านสันติสุข อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย หลังรับแจ้งเหตุจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบก่อนจะรุดไปสอบสวนในที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกกิติสินคงทวีพันธ์ผู้กำกับการสภ.แม่จันในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบศพคนร้ายทราบชื่อจากหลักฐานประจำตัวว่านายจะฟูแซ่โออายุ 25 ปีเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์สภาพนอนคว่ำหน้าเลือดกองนองพื้นอยู่หน้าบ้านข้างรถจักรยานยนต์สีเขียวหมายเลขทะเบียนคควายนหนูจอจาน103เชียงใหม่ที่ล้มคว่ำอยู่ จากการชันสูตรศพพบว่าถูกยิงด้วยปืนขนาด 9 มม.เข้าที่หน้าอก 3 นัดกระสุนทะลุหลังทุกนัดและที่ขายังถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันแต่กระสุนฝังใน นอกจากนี้ยังพบปืนพกขนาด 9 มม.ตกอยู่ข้างลำตัวเมื่อตรวจสอบดูพบว่ามีกระสุนในแมกกาซีนอีก 5 นัดมีปลอกกระสุนที่ยิงไปแล้ว 2 ปลอกกระเด็นตกอยู่ใกล้ศพนอกจากนั้นยังมีถุงปุ๋ยอยู่ที่ปลายเท้าศพเมื่อเจ้าหน้าที่เปิดออกดูก็พบยาบ้าจำนวน 60,000 เม็ดบรรจุอยู่ในถุงกระสอบหลังจากตรวจสอบจึงได้นำเก็บยาบ้าไว้เป็นหลักฐานแล้วส่งศพคนร้ายไปโรงพยาบาลนอกจากนั้นยังมีรายงานว่าได้มีการจับกุมคนร้ายไว้ได้อีกหนึ่งคนในเหตุการณ์เดียวกันนี้คือนายอาคมแซ่หมาอายุ 20 ปีชาวเขาเผ่ามูเซอร์ที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน โดยพันตำรวจโทบรรจบอยู่ยืนยงสารวัตรงาน 2 กองกำกับการ 4 กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด 1 ให้รายละเอียดว่าตนได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสืบสวนจับกลุ่มคนร้ายค้ายาบ้าโดยได้ติดต่อล่อซื้อยาบ้าจำนวน 60,000 เม็ดจากนายอาคมแซ่หมาซึ่งได้สั่งให้นายจับฟูเอายาบ้ามาส่งกระทั่งได้เวลานัดกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งที่ดักอยู่เจอกับนายจับฟูที่ขี่รถจักรยานยนต์เพื่อเอายาบ้ามาส่งหลังจากรับยาบ้าทั้ง 60,000 เม็ดแล้วเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อจะจับกลุ่มแต่นายจับฟูฮึดสู้ชักปืนยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดก่อนเจ้าหน้าที่จึงยิงตอบโต้ไปจนกระสุนเข้าหน้าอกล่วงตกจากรถจักรยานยนต์ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกชุดหนึ่งได้เข้าจับกลุ่มนายอาคมได้ที่บ้านพักในหมู่บ้านจึงควบคุมตัวมาดำเนินคดีพลตำรวจตรีวุฒิวิทิตานันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเผยว่าหมู่บ้านมูเซอร์แห่งนี้อยู่บนดอยสูงห่างจากชายแดนเมืองยอนที่กลุ่มว้าแดงซ่องสุมกำลังไม่มากนักโดยมักจะใช้เป็นแหล่งพักยาบ้าของกองกำลังที่ลำเลียงข้ามชายแดนมาตำรวจและทหารชุดเฉพาะกิจทหารม้ากองกำลังผาเมืองเข้าตรวจค้นหลายครั้งแล้วแต่ก็จับได้เพียงรายย่อยขณะนี้ทางจังหวัดได้ออกประกาศสงครามกับยาเสพติดฉบับที่ 3 เพราะที่ผ่านมานั้นได้ให้โอกาสผู้ค้าผู้เสพรายย่อยเข้ามอบตัวเพื่อบำบัดแต่ต่อไปนี้ถ้าขัดขืนก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาดส่วนในทางกฎหมายนั้นจะยึดทรัพย์สินทั้งหมด และในช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีการจับกุมยาบ้าครั้งใหญ่ที่แม่จันนั้นก็เกิดเหตุคดีวิสามัญฆาตกรรมชาวเขาเผ่าม้งที่ใช้กุญแจผีไขหลบหนีออกมาจากห้องขังสถานีตำรวจนานเกือบครึ่งปี โดยพันตำรวจตรีขนองเอกจีนสารวัตรเวรสภ.ท่าวังผาจังหวัดน่านรับแจ้งเหตุจากร้อยตำรวจเอกสมชัยสิริพรนพคุณรองสารวัตรปราบปรามสภ.ท่าวังผาให้ไปสอบสวนเหตุคนร้ายยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่แล้วถูกวิสามัญฆาตกรรมที่บ้านศพเป็ดหมู่ 6 ตำบลผาตออำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบก่อนรุดไปสอบสวนร่วมกับพันตำรวจเอกจิรวัฒน์เหลืองสุภบูรณ์ผู้กำกับการสภ.ท่าวังผาพันตำรวจโทกิติพงศ์สินจิตรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนพันตำรวจโทสามารถปานศรีรองผู้กำกับการปราบปรามนายเทิดศักดิ์ชมเชยในอำเภอท่าวังผานายแพทย์สลันกิจสลันแพทย์เวรโรงพยาบาลท่าวังผาและนายสลาวุธนากพันธ์อัยการจังหวัดน่าน ที่เกิดเหตุอยู่ระหว่างกิโลเมตรที่ 20-21 ถนนสายท่าวังผาเชียงคำแยกเข้าไปในไร่ข้าวโพดและสวนลิ้นจี่ขึ้นทางลาดชันไปบนเขาประมาณ4 กิโลเมตรเจ้าหน้าที่พบศพนายอุดมศิลป์หรือนายเล่าเน่งแซ่ยางอายุ47ปีชาวเขาเผ่าม้งบ้านอยู่หมู่ 6 บ้านศพเป็ดตำบลผาตออำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนอนหงายเสียชีวิตอยู่กับพื้นดินไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงวอร์มขายาวสีดำมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่กกหูขวากระสุนฝังใน1นัดชายโครงขวากระสุนเจาะกระดูกสันหลังฝังในอีก1นัดศพอยู่ข้างกระท่อมเฝ้าไร่มีลูกเมียนั่งเงียบๆอยู่ด้านในกระท่อม จากการสอบสวนในเบื้องต้นพบปืนลูกซองสั้นเบอร์ 12 แบบไทยประดิษฐ์มีปลอกกระสุนค้างอยู่ในลำกล้อง1ปลอกปืนยาวอัดลมลักษณะทำเลนแบบปืนอาก้า1กระบอกตกอยู่ข้างศพส่วนภายในกระท่อมพบอุปกรณ์การเสพยาบ้าและมูลฝิ่นซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกองวิทยาการได้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สืบเนื่องมาจากนายอุดมศิลป์หรือนายเล่าเน่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าวังผาจับกลุ่มพร้อมยาบ้าจำนวน 31,400 เม็ดแล้วนำตัวมาควบคุมไว้ระหว่างการสอบสวนในคืนวันที่ 14 ธันวาคม 2544 นายอุดมศิลป์ได้ใช้ลวดเหล็กไขกุญแจห้องขังสภ.ท่าวังผาสะเดาะกรอนหนีออกไปได้พันตำรวจเอกจิรวัฒน์เหลืองสุภบูรณ์ผู้กำกับการสภ.ท่าวังผาจึงมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกสมชัยสิริพรนพคุณรองสารวัตรปราบปรามออกติดตามล่าตัวมานานเกือบครึ่งปีจนได้เบาะแสว่านายอุดมศิลป์หรือนายเล่าเน่งหลบมาปลูกกระท่อมทำไร่อยู่กับลูกเมียที่หมู่ 6 บ้านศพเป็ดตำบลผาต่อจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมาปิดล้อมก่อนตะโกนเรียกให้นายอุดมศิลป์ออกมามอบตัวแต่นายอุดมศิลป์ไม่ยอมออกมาจากกระท่อมคงมีแต่นางสัวแซ่ย่างอายุ 45 ปีผู้เป็นภรรยาและลูกสาวลูกชายวัย 17 และ 14 ปีเดินออกมาเป็นเกราะกำบังส่วนตัวนายอุดมศิลป์เดินตามหลังและใช้ปืนลูกซองเบิกทางยิงเข้าใส่ตำรวจเพื่อหลบหนีเจ้าหน้าที่ต้องวิ่งหลบกระสุนเข้าที่กำบังและยิงโต้ตอบกระทั่งถูกนายอุดมศิลป์เสียชีวิต เวลาต่อมาพลตำรวจตรีธีรศักดิ์ชูกิจคุณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเดินทางมาร่วมสอบสวนที่เกิดเหตุพร้อมกำชับให้สอบสวนด้วยความเป็นธรรมก่อนจะเปิดเผยว่านายอุดมศิลป์เป็นผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านหลังจากแหกหักห้องขังสภอ.ท่าวังผาออกมาได้ก็ยังติดต่อซื้อขายยาเสพติดตลอดเวลาเจ้าหน้าที่พยายามติดตามจับกุมตัวมาตลอดแต่นายอุดมศิลป์มักไหวตัวหนีไปก่อนแทบทุกครั้งกระทั่งครั้งนี้มาถูกวิสามัญฆาตกรรมจนไม่มีโอกาสได้หลบหนีต่อไป
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel